ก็สวัสดีกับทุกคนนะคะ แล้วก็อยู่ในเกม Avatar World อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราเนี่ยก็จะเอาชุดไปให้ลูกๆของเรานั่นเองนะ ชุดมาใหม่แบบน่ารักมากนะทุกคน ลูกเรามีสามคนพอดีเลย ก็ดีลูกเรามีสามคน ลูกคนโปรดอะ ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคค่ะ อุ๊ย ไม่ใช่ที่นี่สิ ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่นะ ตรงนู้น ไม่ใช่ที่นี่ค่ะ แล้วก็ชวนพี่มินของเรามาเล่นด้วยนะคะ พี่มินของเราก็จะว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พี่ขอให้ว่างเถอะนะ พี่อยากให้พี่ของพี่มีนเนี่ยว่าง คน โอเคทุกคนรอแป๊บนึงนะ แล้วไม่ตัดคลิปเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนบ้านเรามันก็รกหน่อยนะ เพราะว่าเด็กเล่นซน และเราก็บอกกับพี่มินนี่ว่าจะให้แต่งบ้านตามสไตล์ไหนดี คือพี่มินนี่ของเราก็บอกแบบนี้นะ คือมันแบบไม่ค่อยน่าอยู่อะ คือก็ไม่เป็นไรหรอกนะทุกคน เราขอเปลี่ยนชุดให้เจ้าหนูคนนี้ก่อน เราชอบเด็กคนนี้มากๆเลยนะ มาใส่ชุดใหม่สิลูก มา ไม่ต้องใส่แว่นแล้วทิ้งไปเลย หรือว่าจะใส่แล้วแต่นะ เดี๋ยวนะทุกคน อันนี้ชุดของผู้ชาย แล้วก็ชุดของผู้หญิง ก็นึกว่าทำไมชุดมันดูแบบแปลกๆของผู้ชายกับของผู้หญิงนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เด็กเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทำโมโหทำไมเนี่ย โอเคค่ะ เอาให้กับเด็กคนนี้เลย ก็คนที่สองให้กับเด็กคนนี้ค่ะ เด็กคนนี้ชอบกระต่ายค่ะ เด็กคนที่สามก็เป็นคนนี้เหมือนกันนะคะ เด็กคนนี้ควรเล่นนี้มากกว่านะ มันเหมาะดีนะคะทุกคน แล้วพี่เนี่ยก็จะเอามาเก็บไว้ก่อนนะคะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะชวนพี่มีนมาเล่นเหมือนเดิมนะคะ หวังว่าพี่มีนของเราน่าจะอยู่นะคะทุกคน นี่คือการบ้านของเรานะคะ คือเราเนี่ยทำเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาหาพี่มีนสิ เราก็จะโทรตามพี่มีนนะคะทุกคน โอเคพี่มีนของเราไม่รับสายนะคะ พี่ของเราไปโลตัสตั้งนานเนี่ย สงสัยมันน่าจะไกลน่าดูเลยนะทุกคน พี่มีนของเราน่าจะใกล้เข้ามาในบ้านแล้วนะแหละ เพราะว่ามันน่าจะไกลมากกว่านะทุกคน เด็กเราน่ารักไหมทุกคน สามคนนี้ เด็กพิเศษเลยเราชอบมากที่สุด แต่คนนี้เราก็ชอบเหมือนกัน โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาเด็กออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าที่เราเอกเอาเออเอาเด็กออกมานะคะ เอ้ยไม่สิเราต้องเอาเด็กออกมานะ เพราะว่าเด็กอยาก มาหาเพื่อนสองคนนี้นะคะ นี่แหละเป็นสาวแฝดเลยแต่ก็จะแบบไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ ที่ไม่เหมือนเพราะว่าพี่เนี่ยจะแต่งไม่เหมือนกันนะเพราะว่าเขาไม่ชอบสไตล์แบบนั้นอะไรแบบนี้ นะทุกคน เอาอันนี้ให้เด็กคนนี้ใส่มากกว่านะ น่ารักตะมุตะมิมากขึ้นเลย ดูเหมาะมากๆนะทุกคนทุกคนดูสิเข้าไหม โอเค เราก็จะไปรับของฟรีเหมือนเดิมนะคะ เกมทางเกมอวตารเขาแจกของฟรีหลายอย่างเลยนะจ๊ะ ถ้าทุกคนเนี่ย อยากจะเอาของฟรีก็เอาได้เลยนะ แถมยังไม่เสียตังค์อีกด้วย นะทุกคนทางเกมอวตารโวใจดีมาก แพ็คนี้พี่อยากได้อะ แต่ พี่ก็มีเงินในโทรศัพท์นะ แต่พี่เติมไม่เป็น ถ้าพี่เติมเป็นเดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะมา อันนี้นะ เรียกว่าอะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะรีวิวแพ็คนะคะ คือพี่ไม่รู้ว่ามันจะเติมเกมยังไงอะไรอย่างนั้นแหละ พี่ไม่รู้ว่ามันเติมเกมยังไง พี่ขอดูบ้านก่อน น่าซื้อทั้งนั้นเลย ทุกคนอยากซื้ออันไหนก็บอกพี่มาด้วยนะ น่ารักทั้งนั้นเลยอยากได้หมดแพ็คเลยนะทุกคนเราอะ มีของอะไรมาใหม่นะ อ๋อ เป็นอันเก่านะทุกคน อืม พี่อยากได้สองแพ็คนี้มากเลยนะทุกคน คือว่าพี่เนี่ย อยากเติมเกม คือพี่ก็โตเป็นแบบเด็กวัยรุ่นแล้วนะทุกคน อันนี้คืออะไร ชุดสวยล้นหลามหมาเห่าเนาะทุกคน พวกนี้เราเอาไปหมดแล้วนะ เราแค่ไม่เอาต่างหูกับอันนี้เฉยๆ เพราะว่าเรามีแล้ว วันนี้มีของอะไรใหม่ๆแจกฟรีมามั่งไหมนะ ทุกคนทุกคน love เกมอวตารโวไหมคะ ถ้าทุกคน love ก็พิมพ์หนึ่ง ไม่ love พิมพ์สองนะคะ น่ารักอะทุกคนตะมุตะมิมากเลย อยากได้อ่ะทุกคนดูสิ น่ารักตะมุตะมิ ถ้าเป็นเจ้าของเกมอวตารโวเราก็ มีเงินแล้วก็เติมเกมได้นะสิ แพ็คบ้านหลังนี้มีเยอะแยะมากเลยนะทุกคน โอ้ทุกคนดูสิ โอ้เราว่าน่าจะสวยหรูหราหมาเห่ามากๆเลยนะ เฮ้ย กระโปรง กระโปรงกระจกใสเหรอ กระโปรงใสเหรอทุกคน ลองตัวละครพี่มาลองใส่ดูสิ มันโป๊หรือเปล่าพี่ไม่รู้ พี่ขอมาให้มันโป๊เถอะ ลองใส่สิ เฮ้ยทุกคนมันแบบเริ่มเข้าแล้ว เฮ้ยเริ่มเข้าแล้วทุกคน มาใส่เนี่ย เฮ้ยทุกคนดูสิเข้ามาก เข้ามาเลยทุกคนเมื่อกี้ แล้วก็จะใส่นะมาเป็นรองเท้าของเรา โอเคสวยไหมทุกคน เดี๋ยวเราก็จะสอนไขความลับด้วยนะ คือพี่มีของเราเนี่ยไม่ได้มาเล่นกับเรานะวันนี้ ขอโทษนะคะที่ทำคลิปช้า นะทุกคน เพราะว่าเราลงคลิปไม่ได้ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน โอเค วันนี้พี่มินนี่ของเราไม่มานะคะ งั้นก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เสียดายที่พี่มินนี่ของเราไม่มาเล่นกับเราด้วย นะ แล้วก็จะให้พี่มินนี่ขอโทษแทนนะ บ๊ายบายค่ะ เราขออนุญาตปิดคลิปนะคะ บ๊ายบาย